สวัสดีครับพบกับ เราช่องคนกับช้างแฟมิลี่นะครับ วันนี้เราพา ลินลินเบอร์ดี้แล้วก็พี่โดโด้ครับมาร่วมกิจกรรมช้างตกงานที่วังทะลุนะครับ เพื่อหาคะแนน ซื้อแปลงหญ้าให้น้องครีมที่อยู่บ้าน ครับ น้องครีมไม่มีหญ้ากิน เลยต้องพาแม่พี่ๆของน้องครีมมาครอบครัวน้องครีมมา ร่วมกิจกรรมกับ ช้างตกงานที่วังทะลุครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับ กินอ้อย ข้างหลังก็เป็นพี่โดโด้ของเรา พี่โดโด้เราครับ กินหญ้าอยู่ในร่มไม้ ก็ จะพาน้องครีมไปอาบน้ำนะครับ โอ้น้องครีมขอกินหญ้าอย่างเดียวเลย อยู่ไหมลูก อยู่ไหม ทำตาหวานด้วยลูกไหนตาหวานยังไง ทำตาหวานให้ดูหน่อย ตาหวานดีๆ ตาหวานหน่อยตาหวานหน่อย คิมทำตาหวานนะครับ ตัดหญ้าของน้องครีม ก็วันนี้ก็มีหญ้าแค่นี้นะครับ ให้น้องครีมได้ กินนะครับก็หาหญ้า ยังไม่มีคะแนนจะซื้อแปลงหญ้านะครับก็กินอย่างประหยัดประหยัด ทำภารกิจเสร็จก็จะ พาน้องครีมอาบน้ำเสร็จก็จะลงไปวังทะลุนะครับพา พวก แม่แม่พี่ๆของครอบครัวของน้องคิม ไปร่วมกิจกรรมไอ้ช้างตกงานที่วังทะลุนะครับวันนี้เป็นวันแรก ของ แม่แม่พี่ๆแม่ป้าป้าของน้องครีมนะครับ อากาศร้อน หันตูดมาทำไมอีก โชว์บั้นท้าย น้ำครับ ครีมปะขี่ มาหมุนมา ถอย เบนมา อาปาก มอมแมมหมดเลยนะครับ ใส่อากาศจะร้อน ต้องเล่นดินมา ถอย ที่ถอยมา เล่นมา เอา ปะขี่ไอ มาเป็นมา ทีมของเราก็ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวดับเบิล ทีมเอ้ยกินยาไหม อยากกินยาไหมลูก ทีมเอ้ย อันนี้ยานี่เนี่ยเอา นี่แล้วนี่แล้ว นี่อันนี้เอา ทุกคน ทำตาหวานด้วยเหรอลูก ไอ้ตาหวานทำยังไงทำตาหวานดิ ตาหวานอีก ตาหวานปิ้ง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  ตาหวานก่อน ตาหวานด้วย หิวหรือยัง หิวหรือยัง หิวไหมลูกหิวหรือยัง โอเคสวัสดีค่ะเสียงด้วย เสียงหน่อย เสียงดังๆเสียง เสียงนี่ ครับเดี๋ยวก็ต้องกลับไปลง ไปวังทะลุอีกนะครับไปดู พวกแม่ๆของน้องครีมแล้วก็ พี่ๆของน้องครีมครับน้องครีมก็อยู่คนเดียวก่อนนะครับ ไปก่อนนะน้องครีม ครับนี้คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ฝากติดตามช่องคนกับช้างแฟมิลี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ